สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ มาอีกแล้ว มาร้านประจำค่ะทุกคน อาหารเช้าวันนี้มาฝากท้องที่มาซะ <laughs> อาหารเช้าพอกระเทิน <laughs> จะมีบริกรบริการสวยๆนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาเด้อผู้ใดอยู่หนองไผ่ค่ะ มาร้านนี้ แต่งได้สวยงามนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ก็มาประจำนี่มีกับข้าวมีอาหารมีไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราต้องตบท้ายด้วยไอศครีม เดี๋ยวเรากินก่อน นี่ร้านมาซะด้านหลังเป็นสระค่ะทุกคน ด้านหลังเป็นสระอู้น้ำเยอะเลย น้ำเยอะเลย มาวันนี้น้ำเยอะเลยนะคะนี่โอ้ยวิวงามค่ะพี่น้องวิวงาม จัดปาร์ตี้ประชุมอบรมได้เลยนะคะ ช่วงรออาหาร เราก็มาเดินชมวิวก่อนสวยๆของมาซะหนองไผ่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นั่งได้คุยเมามอยได้ค่ะพี่น้องมาประชุมอบรม โอ้เห็นไหมมีเครื่องพิมพ์ดีดสมัยเก่า อันไม่ใหญ่ไม่เคยอยู่เด้อยี่ห้อนี่ก็ได้ เคยอยู่เนี่ยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยสมัยฟหกดเอกอาสวเนี่ย จัดไว้สวยงามค่ะ จัดไว้สวยงามมันแต่งไว้เป็ดแต่ละมุมแต่ละโต๊ะ คิดอะไรไม่ออกก็มาซะ มาร้านมาซะ สบายใจอากาศก็ดี คลุมสแลนไว้ แล้วก็มีที่มีลูกน้อยมีเด็กๆมาก็มีสนามเด็กเล่นในช่วงคอยกับข้าวนะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ โรงเรือนแคคตัสอ้าวมีแขกมาแล้ว เราคือเบอร์หนึ่ง นี่ค่ะ กระบองเพชรทั้งนั้นเลย มีต้น มีแขกมาเพิ่ม อันนี้ค่ะ หุ่น ลมพัดเย็นสบายค่ะ ลมธรรมชาติ นี่มุมนั่งเล่นนะคะ นี่ลมพัดเย็นเซยๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า นี่ งามๆ เพราะว่าผอ.อ้อยเป็นกาชาดด้วยกันค่ะ ก็เลย เราก็มาอุดหนุนกันและกันนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะ โกโก้ร้อน น่ากิน น่ากิน โกโก้ร้อน อาหารสุขภาพของป้า น้ำดื่มเครื่องดื่มสุขภาพ อุ๊ย ตรงนี้น่ารักจังเลย ตรงนี้เป็น เอ้ย เขาท่าค่ะพี่น้อง เวลา
บรรยากาศดีนะมาจัด
ใช่ใช่ แล้วก็อากาศเย็น ติดแอร์เย็นสบาย
น่ารักดีจัง ข้างล่างน่ารักนะ
บรรยากาศร่มรื่นลมเย็นสบาย สระน้ำเพื่อน้ำเต็มเลย ตอนนี้มีแต่เรา ตอนนี้มีแต่เราเป็นแขก <laughs>
มันเป็นวันธรรมดาไง
จะหยุด หนูหยุดวันไหนนะคะลูก ที่นี่มาซะหนองไผ่หยุดวันพุธ ทุกวันพุธนะคะ อย่าหลงมาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแม่ใหญ่ใหม่ก็เคยหลงมาแล้ว <laughs> หยุดทุกวันพุธนะคะ ชิมดูดูป้าอร่อยไหม โกโก้ที่นี่อร่อยไหม โกโก้ร้อน แล้วป้าก็ไปดูคลิปแม่ใหญ่ใหม่ JO1 เด้อ <laughs> ช่องนี้เด้อ จะเห็นตัวเอง
กดไลค์ให้
<laughs> มีการแบบใช้หัวนิดนึงว่าป้าจะได้ตามดูตัวเอง <laughs> ก็จะได้ชอบ <laughs> นี่ข้างนอกเพิ่นกับมีวิวงามเด้ ข้างนอกค่ะ ทุกคน ดู มีโคมไฟ มีสระน้อยนะ วิว เพิ่นเฮ็ดสวยๆค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ มีน้ำตกพร้อมเด้จ้า นี่ฟังข้างนอก มากินข้าวข้างในแล้วก็มองไปรอบๆนอกบรรยากาศเพิ่นเฮ็ดไว้สวยอีหลีค่ะ สวยอีหลีจัดไว้แบบลงตัวมากๆเลยนะคะ ตามโต๊ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิป โต๊ะนี่อันดอกกล้วยไม้ค่ะพี่น้อง นี่สวยค่ะ มันมีศิลปะ มีการตกแต่งตุ๊กตุนตุ๊กตา อายะแอแยะค่ะ อันนี้ก็สองคนกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักมานั่ง ได้นะคะ นะข้างนอกเพิ่น ก็สิมีฮ่ม อยู่ด้านหลังของเทคโนบ้านน้อยนะคะ อันนี้ไข่ ไก่ผู้ไก่แม่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีห้างไข่โอ้ยเฮ็ดน่าฮัก อันนี้คือมานั่งหลับอยู่นี่เนาะบัดนี้ ไอ้ตุ๊กตาไม่ได้ว่าหนู <laughs> ตุ๊กตามาเท้าคางอุ้ยน่ารักค่ะพี่น้องตุ๊กตามาเท้าคางนอน สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องกินสเต็ก มื้อนี้ลาวสิกินสเต็กจ้ะ โอเคโอเค เริ่มเลยเริ่มเลย ก่อนอื่นชิมอันนี้ก่อน แซ่บบ่ พอละ มาแล้วจ้า ปิดท้ายด้วยไอศครีมค่ะทุกคน ส้อมเขาซ้อนเขาก็น่ารัก
จ้ะ
เป็นรูปอันการ์ตูน
พี่ก็บอกคนในหมู่บ้าน
เรียบร้อย
พี่บอกว่า
อิ่มแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆอันติดตามชมช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้ะเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะโชคดีบ๊ายบายค่ะ